เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global m i a โฟ เอ สาม Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ
โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Five Star นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Turn Based RPG นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเปิดโหลดบนสโตร์ไทยแล้วด้วยนะ ตัวเกมจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมีระบบ NFT เข้ามาด้วย ก็คือหาเงินจากเกมนี้ได้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะหายากหาง่ายยังไงนะครับ ในส่วนตัวเกมนี้ระบบ NFT ผมยังไม่ได้ศึกษามานะ ส่วนใครที่อยากจะศึกษานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เว็บของตัวเกมไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับ ตัวคลิปนี้จะเอาแค่ gameplay มาให้ดูแค่นั้นนะครับผม โอเค ทีนี้ก็เรามาดูในส่วนของบรรยากาศเกมกันนะครับ ตรงนี้จะเเห็นว่าตัวละครของเราเนี่ยทำการต่อสู้อยู่เนาะ เป็นหน้าเมนูหลักนะครับ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับระบบ Idle เลยนะครับผมไม่ว่าเราจะออนไลน์หรือว่าออฟไลน์เนี่ย มันก็จะทำการต่อสู้ไปแล้วก็จะมีเวลาขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงกล่อง เราสามารถกดรับของรางวัลจากตรงกล่องนี้ได้เลยนะครับเนี่ยกดไปอ่ามันก็จะมีของรางวัลขึ้นมานะครับ แต่ว่านี่คืออ่ามันยังหาไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีของรางวัลขึ้นมาเนี่ยเราก็ทำการกดเคลมได้เลย อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการต่อสู้กันก่อนละกันนะครับว่ามันต่อสู้แบบไหนยังไงนะครับอย่างที่บอกเป็นแนว turn based นะครับผมก็จะสลับการต่อสู้นั่นแหละนะครับมากดเข้ามาที่ Adventure ตรงนี้นะครับอ่ามันจะให้เราไปต่อสู้ผ่านด่านนะครับผมนี่เป็นด่านที่แบบผมผ่านมาแล้วนะครับก็นะตอนนี้จะอยู่ที่ด่านสองขีดสี่นะครับผมทีนี้เนี่ยสังเกตนะครับว่าตัวเกมมันจะมีระบบดาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะถ้าเกิดว่าเราต่อสู้ผ่านด่านไปแล้วนะครับสะสมดาวได้ครบตรงนี้เราก็จะได้เพชรมาเลยครับ สามพัน เพชรเอาไว้ไปเปิดกาชาอะไรพวกนี้ได้นะครับแต่ต้องบอกว่ากาชาค่อนข้างเกลือเหมือนกันนะเกมนี้นะครับเออแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวเกมนี้ระบบ NFT เนี่ยมันจะสามารถขายไอเทมขายตัวละครได้นะครับเรียกว่าครบเครื่องทีเดียวนะอ่าใครขยันขยันก็อาจจะแบบได้ไอเทมดีๆมาเอาไปขายได้ตัวละครดีๆมาก็ได้นะครับผมทีนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าในส่วนของการผ่านด่านเนี่ยสมมุติว่าเราผ่านมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะยังไม่นับดาวให้นะครับเราต้องมาเล่นด่านนั้นซ้ำหนึ่งครั้งก่อนนะมันถึงจะนับดาวให้อย่างเนี่ยด่านที่ผมผ่านมาเห็นไหมตรงนี้ครับ หนึ่งขีดห้า กับ หนึ่งขีดสี่ นะครับก่อนหน้านี้ผมผ่านมาแล้วแต่ว่าผมมาเล่นซ้ำมันถึงจะมีดาวขึ้นมาแล้วก็สะสมดาวนะตอนนี้ได้มาหกดาวแล้วนะครับอ่าสะสมให้ครบสิบห้าดาวก็จะได้มา สามพัน เพชรนะครับผมอันเนี้ยผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับก็ ลองมาดูตรงนี้นะครับเราจะได้ดาวแน่นอนนะครับผมอ่ะทีนี้เราไปดูตัว gameplay ดีกว่านะครับอ่าสังเกตมันจะมีด่าน sup ด้วยนะเห็นไหมตรงนี้นะครับเออแต่ว่าผมจะมาสู้ด่านนี้ก่อนนะครับผมทีนี้ก่อนเราจะไปต่อสู้เนี่ยเขาจะให้เราทำการจัดทีมก่อนนะครับซึ่งการจัดทีมเนี่ยเราจะสามารถสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้นะครับกดเข้ามาตรงนี้อ่ามันจะมีตัวละครให้เราสลับอยู่นี่ไงนะครับก็สามารถที่จะแบบมาเลือกแล้วก็ลากมาใส่ได้แบบนี้ครับผมเห็นไหมฮะ นี่เปลี่ยนได้แล้วนะครับเอาตัวละครลากเรามาใส่ เอออันนี้ผมลากให้ดูก็ลากเฉยๆตัวซ้ำซะด้วยนะลากมานะครับถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจใช่ปะเราสามารถที่จะกด auto ตรงนี้เลยก็ได้มันจะแบบจัดทีมให้อัตโนมัตินะครับเอาตัวละครที่คิดว่าดีที่สุดในแต่ละสายนะครับลงมานะแค่นั้นเลยนะครับผมโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปต่อสู้เลยดีกว่านะครับมากด Start Battle ครับผมอ่าไปลุยเลยนะการต่อสู้นะครับมันจะมี auto เห็นไหมครับแล้วก็มีระบบการเร่งความเร็วด้วยนะครับเมื่อกี้ผมเปิด auto ไปใช่ปะถ้าเกิดเราปิด auto ปุ๊บนะครับถ้าเกิดเราจะต่อสู้เนี่ยแล้วก็มาเลือก skill ตรงนี้ครับนี่มันจะมี skill ให้เราเลือกอยู่นะแล้วก็เลือกที่ตัว monster นะครับเนี่ยกดไปอ่ามันก็จะทำการโจมตีละแบบนี้เป็นต้นนะครับเออแล้วก็การต่อสู้นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมดสอง wave นะตอนนี้นะถ้าเกิดเราผ่านไปด่านสูงกว่านี้อาจจะมี wave เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับผมมาเดี๋ยวผมเปิด auto เลยดีกว่านะชิวๆไปนี่ครับ ปึ๊บอ่าภาพมันไม่ได้ขี้เหร่นะผมว่าภาพสวยอยู่นะครับผมสำหรับเกมนี้ นี่เวลาการใช้ skill อะไรต่างๆนะครับแล้วก็การใช้ท่าไม้ตายอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ นี่จัดไปอันนี้แค่ wave แรกนะเนี่ย โอเค wave ที่สองมาแล้ว นี่ครับผม อืมเล่นในโปรแกรมจำลองก็อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะครับอ่าแล้วเมื่อกี้นี้นะครับได้เอ่อของมาด้วยนะครับได้ item มานะครับแล้วสังเกตที่ item นะมันจะมีแบบว่ารูปตาชั่งขึ้นมานั่นแสดงว่าเราสามารถไปขายในตลาดกลางได้นะครับผมเออ ปึ๊บ โอเคอีกหนึ่งตัวครับยังไม่ตาย หิวให้เพื่อนหิวให้เพื่อน นี่เห็นไหมถ้าไม่ตายครับสวยงามอลังการโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้ว อ่าสู้เสร็จนะครับได้ของมาตามนี้เนี่ยมันจะมีรูปตาชั่งขึ้นเห็นปะอ่ะแล้วก็เอ่อเลเวลในส่วนของ ไอ ดี เนี่ยเลเวลสิบสี่ละนะครับโอเคก็เดี๋ยวกลับไปที่ล็อบบี้แล้วกันนะไปดูในส่วนของรายละเอียดตัวเมนูอื่นๆกันบ้างนะครับผมนี่อันนี้คือของรางวัลที่ผมได้มาเมื่อกี้นะครับจากด่านสองขีดสี่เนาะโอเคและเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ล็อบบี้นะครับกดเข้ามาตรงล็อบบี้นะเนี่ยครับมันจะสลับมาหน้านี้นะครับแล้วก็เราจะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของคำว่า NFT อยู่ในเมนูด้านล่างเห็นไหมตรงนี้ครับเนี่ยกดเข้ามาดู อ่ามันจะต้องให้เราทำการใส่รหัส password อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมคิดว่าจะต้องไปทำการสมัครในตัวหน้าเว็บไซต์ของตัวเกมก่อนนะครับ ซึ่งหน้าเว็บไซต์ผมก็เอาไว้ให้ใต้คลิปนั่นแหละ ตามที่บอกตั้งแต่ช่วงต้นไปนะครับผมอ่าเนี่ยมันจะเป็นเอ่อตัวกระเป๋าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ครับเนี่ยจะเป็นของที่เราจะไปหามา ยังไม่แน่ใจว่าหาได้จากตรงไหนบ้างนะครับ อาจจะเป็นการลง dungeon ผ่านด่านที่มันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็สะสมไปอ่าแล้วมาทำการสะสมให้มันเป็นเหรียญนี้นะครับเออไป swap เอานะครับกลายเป็นเหรียญนี้แล้วก็เอาไปแลกเป็นเงินจริงประมาณนั้นนะนะครับผมโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปทำการ summon ดีกว่านะครับ นี่ summon คืออันนี้นะระบบกาชานั่นเอง บอกเลยว่าเกมนี้นะครับเข้ามาเล่นตอนแรกเนี่ยแจกเพชรโคตรจะเยอะทุกคน เอออันเนี้ยผมยังไม่ได้แบบใช้เพชรอะไรมากมายนะ ดูดิ ได้เพชรมาตั้ง สามหมื่นแล้ว เดี๋ยวเล่นไปอีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ผ่านด่านสะสมดาวอะไรไปใช่ปะเดี๋ยวได้เพชรมาเพิ่มเติมอีกนะครับ เรียกว่าโคตรจะเยอะนะ แต่การเปิดกาชาก็บอกเลยว่ามันค่อนข้างเกลือนะครับ ถ้าไม่โชคดีจริงๆ เออ เนี่ยมาดู rate ได้นะครับ เนี่ย rate ดูดิ rate ตัว เอส อาร์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่หนึ่ง นะ อันนี้คือ rate ที่จะออกนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวลองมาเปิดดูแล้วกันนะ จัดไปครับ สิบ ครั้ง ปึ๊บ มา ผมจะเปิดให้ดูสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับ สักสองครั้งสามครั้ง อุ๊ย อู้เฮ้ย ตัว เอส อาร์ เหรอ เอาเรื่องว่ะ เอ้ย ใช่ปะ ไม่แน่ใจว่าใช่ตัว เอส อาร์ หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่ามันมาเป็นสีทองนะ เฮ้ย ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เป็นสีน้ำเงินแบบเนี้ย อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน เหมือนจะเป็นตัวซ้ำหรือเปล่าวะเนี่ย มาดูดิ ฮึบ นี่ไง ไม่ได้เลยเลย โอ้โห แอบเปิดอีก พอเปิดแล้วมันก็จะอยากจะเปิดต่อเรื่อยๆนะ อึ๊บ เออ สีทองมาอีกแล้ว โอเค เอส อาร์ เปล่า ปึ๊บ เออ แบบนี้นะครับ มัน เอ้า ไม่ใช่ เอส อาร์ <laughs> ผมกำลังจะพูดว่า เออ แบบนี้นะ มันถึงจะเป็น เอส อาร์ ไม่ใช่ว่ะ เป็นแค่ตัวระดับ R นะครับทุกคน <laughs> อ่ะ เอาอีกสักหน่อยแล้วกัน โอเค เพชรเยอะ เพชรเยอะ เป็นไง ผมบอกไปแล้วนะครับว่ามันเกลือ ฮึบ อุ๊ย ทองมาสองอันเลยว่ะทีนี้ อ่ะ ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ป้าบ เอส อาร์ หรือเปล่า โอ้ ระดับ R อีกแล้วว่ะ
서로 간의 신용이 가장 중요한 법이지.
อ่ะไหนนี่ดิ ปึ๊บ มาครับ บูม โอ้ ระดับ R คือมันระดับ R ทั้งนั้นเลยว่ะ แล้ว เอส อาร์ อยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อน โอ้โห เกลือจัดจัด มาครับ หนึ่งดอกไม่พอเอามา ผมยังดูไม่ออกนะว่าแบบ เอส อาร์ ถ้ามันจะออกมันจะเป็นแบบไหน เออ นี่ไงได้แล้ว แค่นั้นแหละครับ อาเลเต้เหรอ สาวน้อยผู้น่ารัก จนได้จนได้ ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะฮะอ่ะพอนะครับ เปิดแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม อืม แล้วก็อันนี้คืออะไรวะ เออเอ้ย เป็นตัววิสาดเหรอ เออ นะครับ รวมกัน สาม ตัวแล้วก็ได้พลัง เอ ที เค เพิ่มเติมมานะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ในส่วนของตัวละครเนี่ย มันจะอยู่ในนี้นะครับ เนี่ยกดเข้ามาดูได้ อ่า เรามาทำการแบบว่า เอ่อ manage ตัวละครได้นะครับ ก็ อ่า เนี่ย ตัวเนี้ยที่เราได้มาใหม่ใช่ปะนะครับ ใส่ของให้เขาได้นะ เนี่ย กดมาเลือกของแล้วก็ใส่ให้เขาได้เลยนะครับ ว่าเราจะใส่อะไรให้เขาไป นี่ กดใส่ไปได้เลย แล้วก็ของพวกเนี้ยนะครับ มันจะสามารถทำการแบบว่า เอ่อ ตีบงตีบวกได้ด้วยนะ นี่เห็นไหม เออ เรามีใช่ปะ แล้วก็มาตีบวกใส่เข้าไป อย่างนี้ครับ อืม ผมตีให้ดูเฉยๆนะ ไม่รู้ ไม่แน่ใจว่าไอ้พวกนี้ที่ได้มามันดีไม่ดียังไงนะครับ <laughs> อ่า เนี่ย เนี่ย มี อ่ะ ก็มาเลือกใส่ไปเลยนะครับผม ประมาณนี้ ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเราได้นะครับ แล้วก็อัพเลเวลไปเลยนะครับ เนี่ย อ่า ใช้อันนี้นะครับในการอัพเลเวล นี่ครับ อัพได้ถึงเลเวล สิบสี่ นะ สูงสุดนะครับ เพราะว่าเลเวล ไอ ดี ของเราก็แค่ สิบสี่ เท่านั้นนะครับผม แล้วก็สามารถอัพ rank ได้ นี่ครับ กดเข้ามาดูซิ อ่า การอัพ rank ก็จะต้องใช้เจ้านี่ครับ แล้วก็เงินด้วย เนี่ย ก็อัพไป นี่ครับ อัพ rank ดาวก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ อืม แล้วพอดาวเพิ่มขึ้นเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะต้องเสียไอ้เจ้านี่เยอะตามไปด้วยนะครับ ผมจะยังไม่อัพนะ ผมจะเอาแค่ประมาณนี้ก่อน อันนี้คือเอาให้ดูแบบคร่าวๆเฉยๆนะครับผม อ่า แล้วก็ตัว skill นะครับ เราจะสามารถแบบว่ามาทำการ เอ่อ บวกเพิ่มได้ด้วยนะครับ เนี่ย เพิ่มเข้าไป ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ครับ อัพเลเวลตัว skill นะ คร่าวๆนะครับ ส่วนต่อมาก็อันนี้ครับผมจะเป็นการแบบว่ารวมตัวละครในกรณีที่แบบเป็นตัวละครที่เราได้มาแล้วแบบเป็นตัวซ้ำๆตัวที่เราไม่ได้ใช้นะครับ เราสามารถเอามารวมได้เลยนะครับ เนี่ยกด auto ทีเดียวก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะทำการแบบสุ่มหา อ่า ตัวใหม่ๆให้กับเรานะครับ เอาลองดูนะ ปึ๊บ มา เป็นตัวอีหยังเนี่ยเหรอเฮ้ยสีเดิม สีเขียวด้วย โอ้โห อะไรวะน่ะ โอ้โห เนี่ย ก็มาลองลองลองทำดูนะครับ ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยจัดไปอีกสักรอบนึงแล้วกัน ปึ๊บ สีเขียวมันต้องเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมรอบนี้ นี่ไง เป็นสีน้ำเงินละ อ่า ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ มาลองดูแล้วกันนะทุกคน เออ ส่วนต่อมาก็ เอ็น เอส ที เนี่ยพาไปดูแล้วเนาะนะครับ อันนี้จะเป็น dungeon นะ dungeon ผมยังไม่เคยลงไปเลยนะครับ เออ มันยังไม่เปิดด้วยแหละประเด็นนะครับ ไปหาของอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ นี่มี special ด้วยนะครับผม อืม นะ ก็ลองเล่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆปลดล็อกนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้นะ กดเข้ามาดูก็คือจะเป็นการแบบว่าด่านไหนที่เราผ่านมาแล้วตามที่มันกำหนดเนี่ย แล้วก็กดรับเพชรรับของรางวัลที่มันมีแจกมาให้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้กด claim all ตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยฮะ อ่ะคร่าวๆนะครับ แล้วก็ตรงกระเป๋าเรานะครับ มันจะมีของมาแจกด้วยนะ นี่อ่ากดเข้ามาดูนะครับ ต้องไปกดรับในส่วนของเอ่อตัวไอ้นี่ก่อนนะซองจดหมายนะครับซองจดหมายจะอยู่ในนี้นะครับ กดขยายขึ้นมาตรงขีดสามขีด เออโอเค อันนี้เดี๋ยวผมลองกดเปิดดูอ๋อตัว เอส อาร์ เหรอ นี่ อันนี้คือเป็นตัวที่มันแจกมาให้นะครับ ได้ทุกคนได้ทุกคนนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นสุ่มตัวแบบ แล้วแต่คนจะโชคดีหรือเปล่านะอู้อันนี้ก็สะเบือระหึ่มเหมือนกันนะเนี่ย สาวน้อยคนนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็เนี่ยมีของในส่วนอื่นๆนะครับ เนี่ยเป็นอาวุธอะไรต่างๆนะครับ เรามาเปิดได้เห็นไหม นี่ฮะ เปิดให้หมดเลยก็ได้นะ มีเท่าไหร่นะครับ เปิดหมดเลย นี่แอบประมาณนี้นะครับ เอาของดีๆเหล่านี้ไปใส่ให้กับตัวละครนะครับผม อ่า โอเคนะครับ แล้วก็มีอะไรกันอ่า ตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยกดเข้ามาดู อันนี้จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับว่า เฮ้ย คุณสามารถเคลมของต่างๆได้นะ นะครับ ก็มากดเคลมไป อุ้ย ได้เพชรมาอีกแล้ว เห็นปะ ได้มาอีก สองพัน น่ะ เนี่ย ได้มาอีกแล้ว สี่พัน ดูดิ แจกเพชรโคตรเยอะนะครับ เอาไปเปิดกาชาสุ่มกันแบบ โอ้โห แบบหัวไหม้อะนะครับ หัวไหม้ในที่นี้คือได้แต่ตัวอะไรมาก็ไม่รู้นะ อ่ะ โอเคนะครับผม แล้วก็จะมีระบบ Royal Pass นะครับ ตรงนี้ นี่ Royal Pass เนี่ย เราต้องใช้เพชรมาปลดล็อกนะ ในกรณีที่บอกว่าเราแบบไต่แรงขึ้นไปสูงๆแล้วอะนะครับ เนี่ย อย่างนี้เห็นไหม ต้องใช้เพชรมาปลดล็อกขึ้นไปนะครับ มันถึงจะแบบว่า เอ่อ ได้ของรางวัลอะไรอย่างเงี้ย เพิ่มเติมมาได้นะครับผม ประมาณนี้ เออ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะนะครับ ในส่วนของตัวคลิปนี้นะ ระบบอื่นๆน่าจะยังมีอีก แต่ว่าผมเพิ่งเข้ามาลองเล่นไม่นานนะครับ ดังนั้นก็จะเอามาฝากไว้ประมาณเท่านี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดกลางเนาะ ตรง market เนี่ยนะครับ เนี่ย อย่างที่ผมบอกว่าของที่เราได้มานะครับ ที่มันเป็นรูปแบบตาชั่งเงี้ยนะครับ เราสามารถเอามาขายได้เนี่ยเห็นไหม รูปตาชั่งพวกนี้นะครับ เรามาขายได้หมดเลยนะครับ ตัวเกมมันก็จะมีการแนะนำต่างๆนานาไปนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยเข้ามานะครับ ถ้าเกิดอยากจะขายก็กดเข้ามาขายแล้วก็ตั้งราคาเอา นี่เห็นไหม ได้จากตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ ที่จะเอาไปแลกเป็นตัวแบบเหรียญน่ะนะครับ เอาไปแลกเป็นเหรียญแลกเป็นเงินจริงได้เนี่ยนะครับ ได้จากการขายไอเทมตรงนี้ด้วยนะครับ มีคนขายตรงนี้ก็ อุ้ยราคาแม่งถูกจัด นี่ขนาดสีเขียวนะ เออ นะครับผม เนี่ยใช้เจ้านี่ เออ นะครับ อ่ะโอเค เท่านี้ก่อนแล้วกันนะในส่วนของคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนเนี่ย ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีทุกคนครับผม